สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีโอนเงินในเกาหลีด้วยแอป CoinShot กันนะคะ ขั้นแรกกดคำว่าธุรกรรมของฉัน ต่อมานะคะ กดโอนเงินในเกาหลี กดถัดไปค่ะ กรอกจำนวนเงินที่ต้องการจะโอน วันนี้เราจะโอน 200,000 วอนนะคะ เลือกว่าจะชำระด้วยเงินใน Wallet หรือว่าชำระด้วยบัญชีธนาคาร ต่อมากดคำว่าโอนเงิน กรอกบัญชีผู้รับ ต่อมาเลือกธนาคารของผู้รับนะคะ ตรวจสอบทั้งเลขบัญชีและชื่อผู้รับว่าถูกต้อง เสร็จแล้วกดตกลงค่ะ เสร็จแล้วกดถัดไปอีกรอบหนึ่ง คราวนี้กรอกรหัสพินลูกค้า 6 ตัวค่ะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นการโอนแล้วค่ะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติการโอน โดยการกดคำว่าประวัติการโอน และสามารถเช็คได้ทั้งโอนเงินกลับไทยและโอนในเกาหลีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ